อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์ตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์ ครับสวัสดีครับ เจอกับ Aduenan Vtg อีกแล้วนะครับ วันนี้มานำเสนอ ไม้ด่างชนิดหนึ่งนะครับ ต้นนี้ก็คือ ไผกวนอิมนะครับ สวยมากเลยนะครับ ลักษณะใบนะครับ ลักษณะใบด่างนะครับต้นนี้นะครับ นี่นะครับ ปลูกในกระถางนะครับ ก่อนต้นนี้ก็เคยโด่งดังมาแล้วนะครับ ลักษณะต้นนี้มีใบเดียวนะครับใบเดียวใบเล็กนะครับ เรียวแหลมเล็กนะครับ แล้วก็แต่ละด่างก็ ด่างไม่เท่ากันนะครับแต่ละใบนะครับ ดูนะครับ ในดินก็ต้อง ในกระถางก็ต้อง ดินก็ต้องร่วนซุยนะครับ
Saja tu lagi tu tepuh punah ya.
ดูนะครับ ก็ต้นนี้ก็เป็นอีกต้นหนึ่งที่ผมชอบเหมือนกันนะครับ นี่นะครับต้นนะครับ ต้นนี้สวยมากเลยนะครับต้นนี้นะครับ ต้นนี้ก็เคยโด่งดังในอดีตนะครับ สมัยในอดีตก็โด่งดังมากเลยนะครับ นี่เขาเรียกว่าไผกวนอิมนะครับ ไผกวนอิม ประเภทไผกวนอิมก็มี3ประเภทนะครับ ไผกวนอิม เงินไผกวนอิมทองแล้วก็ไผกวนอิม เหลือง แล้วก็ไผกวนอิม เขียว นี่นะครับ การปลูกในดินก็ต้องดินร่วนซุยนะครับ ก็ ใส่ในดิน
Saja tu lagi tu tepuh
เอาดินผสมกับมะพร้าวนะครับ
punah ya.
ก็ผสมใบไม้ที่ผุๆนะครับ ครวนให้ เคล้าให้เข้ากันนะครับ คลุกเคล้าให้เข้ากัน นี่นะครับลักษณะใบของมันนะครับ ใบก็ใบด่างนะครับ ก็ต้นนี้ก็ การขยายพันธุ์ก็คือการปักชำ หรือการ ตัดกิ่งแช่ในน้ำก็ได้นะครับ นี่นะครับแช่ในน้ำก็ เป็นวิธีที่ไม่ยากนะครับ ตัดกิ่งแล้วก็แช่ในน้ำประมาณเดือน2เดือนก็งอกครับการแช่ในน้ำก็จะงอกเร็วนะครับ เร็วกว่าการปักชำในดิน นะครับ
Saja tu lagi tu tepuh punah ya.
ดูนะครับ ดูนะครับ ใบของมันสวยเลยนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ใบด่างนะครับ เป็นอีกใบด่างหนึ่งที่เขาก็นิยมนะครับ เป็นไม้ฟอกอากาศเหมือนกันนะครับ ก็ปลูกในที่แดดไม่ค่อยมากนะครับ ก็ใบจะสวยนะครับสำหรับผมก็ชอบต้นไผกวนอินเงินประเภทนี้นะครับ แต่ไผกวนอินทองก็สวยนะครับ
Saja tu lagi tu tepuh
นี่ดูนะครับ
punah ya.
ดูนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ปักชำ2กิ่งนะครับ ในกระถางครับ ก็เริ่มงอกแล้วนะครับแต่ก็ต้องใช้การปักชำในดินก็ต้องใช้เวลานานเหมือนกันนะครับ ผมก็เคยปักชำมาแล้วนะครับ ในดิน ก็รู้สึกว่านานพอสมควรนะครับ เป็นเดือนนะครับ การปักชำในน้ำนี้ก็มีวิธีหนึ่งแต่ผมไม่เคยลองใช้นะครับ วิธีนี้นะครับ เห็นว่าวิธีนี้ก็เขาก็บอกว่าเร็วนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับตอนนี้สวยมากเลยนะครับ นี่ลักษณะดินนะครับ ดินนวดสวยนะครับ กระถางที่ปลูกนะครับ
Saja tu lagi tu tepuh punah ya.
ครับ ตอนนี้ก็ ราคาในตลาดก็ ตอนนี้ก็ราคาในตลาดก็ราคาไม่ค่อยแรงนะครับ หน่อยไม่แน่นะครับ ราคาอาจจะแรงนะครับ สมควรมีไว้สะสมนะครับ สักต้นสองต้นนะครับ ตอนนี้ราคาไม้ด่างอะไรอะไรมันก็แรงแรงกันหมดเลยนะครับ ไม่ว่าฮกหลงก็เพิ่งมาแรงนะครับ ตอนนี้เป็นพันนะครับ เมื่อก่อนก็ประมาณ60 บาทเอง เดือนก่อนก็ประมาณ60 บาท ตอนนี้ก็อยู่หลักพันแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ราคายังไม่แรงนะครับ80 บาท100 100กว่าบาท ไม่เกิน200นะ ครับหนึ่งกระถางนะ
Saja tu lagi tu tepuh punah ya.
ครับ หน่อยไม่แน่จะขึ้นไปแตะ500-600หลักพันก็ได้อาจจะเป็นได้นะครับ สำหรับคลิปผมก็ได้เวลาแล้วนะครับ สำหรับคลิปผมก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ฝากกดติดตามและกด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำวิดีโอต่อไปนะครับ ครับ จบแค่นี้ก่อนนะครับ ครับ สวัสดีครับ
Sajuk tu lagi tu. Tepuh punah yo.